สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Yexayaeaja นะคะ จะมาบอกคุณสมบัติของ ผู้ที่ต้องการเป็นผู้จำหน่ายสลากนะคะ หรือขายลอตเตอรี่นั่นเองว่ามีคุณสมบัติของการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในหน้าเว็บของกองสลาก GLO กันเลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีประกาศบอกไว้นะคะ เราเข้าไปในเว็บไซต์แล้วเราก็ไปคลิกคำว่าประกาศ แล้วก็เข้าไปเลือกดู ว่ามีคุณสมบัติตัวแทนจำหน่ายประเภท บุคคลทั่วไปนะคะสำหรับชาวบ้านอย่างเราๆนะคะ มีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ มีทั้งหมด 9 กรณีนะคะ กรณีที่ 1 ก็คือมีสัญชาติไทยค่ะ กรณีที่ 2 ก็คือมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน 80 ปีบริบูรณ์นะคะ ข้อ 3 มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถจำหน่ายสลากได้ด้วยตนเอง หากอายุเกิน 70 ปีต้องมีหนังสือรับรองแพทย์ด้วยค่ะ ข้อ 4 นะคะ ไม่เป็นผู้วิกลจริตฟั่นเฟือน ไม่สมประกอบหรือผู้ไร้ความสามารถ หรือเสมือนผู้ไร้ความสามารถ หรือเป็นโรคติดต่อซึ่งเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมนะคะ ข้อ 5 ได้รับสลากเพียงโควต้าเดียวไม่ซ้ำซ้อน และให้ความหมายรวมถึงการไม่ซ้ำซ้อนกับสมาชิกของตัวแทนจำหน่ายประเภทสมาคมมูลนิธิองค์กรด้วยค่ะ ข้อ 6 นะคะ ต้องไม่เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ลูกจ้างบริษัทที่บริษัทได้จัดให้มาปฏิบัติงานที่สำนักงานสลากกินแบ่งนะคะ หรือคู่สมรสตามกฎหมาย ข้อ 7 ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างของส่วนราชการ หรือส่วนท้องถิ่นหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ข้อ 8 ไม่เป็นพระภิกษุสงฆ์นักพรตนักบวชทุกศาสนา ยกเว้นบวชตามประเพณีเป็นครั้งคราวค่ะ ข้อ 9 กรณีใช้สิทธิคนพิการในการเป็นตัวแทนนะคะ หากจำหน่ายโดยตัวเองไม่ได้ ให้ผู้ที่ดูแลคนพิการเป็นผู้จำหน่ายแทนได้นะคะ ส่วนเงื่อนไขนะคะ มี 5 ข้อค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปเนาะ 1. จะต้องเป็นผู้ทำการค้าสลากด้วยตนเองนะคะ ข้อ 2 ต้องจำหน่ายสลากตามราคาที่กำหนดณสถานที่ที่ได้แจ้งต่อสำนักงานสลากกินแบ่งไว้ ข้อ 3 ต้องจำหน่ายสลากด้วยวิธีจำหน่ายปลีกกับผู้บริโภคโดยตรงเท่านั้น ห้ามขายส่งให้กับผู้ที่จะนำไปจำหน่ายต่อหรือสืบทอดนะคะ ข้อ 4 เป็นผู้ที่สามารถปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของประกาศได้นะคะ ข้อ 5 จำนวนสลากที่ได้รับการจัดสรรให้เป็นไปตามที่คณะกรรมการกองสลากได้กำหนดไว้นะคะ นี่ก็เป็นกฎข้อระเบียบของสำนักกองสลากนะคะ สำหรับบุคคลทั่วไปที่ต้องการจะลงทะเบียนในวันที่ 1 มกราคมนี้ 2565 นะคะ เพื่อนๆ เข้าเว็บไปดาวน์โหลดกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ